โอ้คล้ายๆทางฝั่งสปปลาวเลยเนาะคุณเองเนาะครับ
ทอดดัว
ชอดัวเพื่อที่จะเลี้ยงแขกภายในงานนะครับนวดแป้งก่อนนะครับ ตับทอดใส่ขิงนะครับ
เติมเลือดแบบนี้เลยโอ้ใส่นมด้วย
โดนใจเบียร์ทริปครับเบียร์ทริปชอบแบบนี้แหละ สวัสดีกับช่องเบียร์ทริป ความสุขอยู่รอบตัวเรานะครับตอนนี้ผมก็ยังอยู่ที่บ้านผาผึ้งจังหวัดตากเป็นหมู่บ้านของชาวม้ง ซึ่งวันนี้ก็จะมาดูชาวบ้านจะทำอาหารต้อนรับแขกภายในงาน ในพิธีงานแต่ง ในวันนี้นะครับมาทักทายสองสาวกันก่อน ยอจง
ยาชงสวัสดีค่ะ
สวัสดีน้องไม้แล้วก็น้องน้ำผึ้งนะครับ
ค่ะ
เราก็ยังอยู่ที่งานพิธีแต่งงานของชาวม้ง
ค่ะ
วันนี้เป็นวันเตรียมนะครับนะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าวันนี้เราจะมาดูว่าชาวบ้านเขาจะทำเมนูอาหารอะไรต้อนรับแขกเนาะ
ค่ะ
ครับแต่เมื่อกี้เราเห็นก็เหมือนจะมีหมูใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มีหมูเป็นหลักเลยนะ
ค่ะ
เห็นเมื่อกี้น้องพึ่งบอกว่าเขาจะเอาไปทำอะไรนะครับ
ต้มตามประเพณีค่ะ
ต้มตามประเพณี
แล้วก็
ถ้าใครจะกินลาบก็เอาไปทำลาบกินได้ค่ะ
อ๋อ
แต่ปกติงานแบบนี้ถ้ามีหมูก็ลาบก็ไม่พลาดอยู่แล้วค่ะหนุ่มๆชอบกิน <chuckles> ใช่ค่ะ
อื มลาบดิบลาบสุกตามอัธยาศัยเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่ที่เห็นนี่คือผู้ชายเขาจะทำหมูกันเนาะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ส่วนผู้หญิงจะมาหุงข้าว
ใช่ค่ะแล้วก็ใช่ค่ะ
หุงข้าวทำไก่อะไรอย่างเงี้ยค่ะง่ายๆ
ครับ
หมูนี่ผู้ชาย จัดเลยค่ะ
ก็เป็นพิธีการที่เรียบง่ายเนาะแล้วก็ชาวบ้านสามัคคีร่วมด้วยช่วยกันนะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับโอ้โหครั้งแรกของพวกพี่เลยที่ได้มาสัมผัสบรรยากาศนะ
ค่ะ
ครับยังไงเดี๋ยวเรามาดูเมนูอาหารกันดีกว่าเนาะ
ค่ะ
ครับ อ๋อฝั่งนี้ก็มาแช่ข้าวกันก่อนนะครับนะ
ค่ะ
แล้วก็กำลังจะต้มน้ำเพื่อที่จะหุงข้าวนะฝั่งผู้หญิงหุงข้าวกันครับ ยาจงเนี่ย <laughs> ครับ หุงข้าวกันก่อนเนาะ
ค่ะ
ครับ
หุงแบบนี้
กระทะใหญ่ๆแบบนี้เลยครับ โอ้โห ร่วมด้วยช่วยกันนะวันนี้เนาะผู้ชายจะทำหมูนะผู้หญิงก็มาหุงข้าวกันนะครับ
ใช่จ้ะ ค่ะโอ้มีพวง
อ๋อมี พืชผักสวนครัวด้วยนะครับ
ผักอันนู้นใส่ไก่นะนู่นสีม่วงๆนู่น
ครับ
ใส่ไก่อันนี้ผัก ผักกาดร้อยแก้ว
ชั่วไก่
ไก่นี่แปลว่าไก่นะคะแต่ว่าเขาเรียกว่าชั่วไก่
อ๋อ
เป็นว่ายาไก่
ครับ
แต่มันเป็นชื่อนะคะ
อืม คือเขาเป็นแบบนี้เลย
อันนี้ก็ใช่ อันนี้ก็ใช่
สังเกตว่าทัพพีตักข้าวจะใหญ่ๆแบบนี้นะขออนุญาตดูหน่อยนะครับแบบนี้เลย โอ้คล้ายๆทางฝั่งสปปลาวเลยเนาะคุณเองเนาะครับ
ใหญ่ไหมจ๊ะ
ใหญ่ครับนี่ โอ้โห
มันสะใจดีเนาะ
ครับประเพณีก็จะใกล้เคียงกันนะ โอ้ วัฒนธรรมใกล้เคียงกันเลยครับใหญ่มากทัพพีของเขา ภาษาม้งเรียกว่าอะไรครับทัพพีทัพพีเนี่ย
เนี่ย
ฮะ
ช่อ
เบีย
ช่อดัว
ชอค่ะ
ชอ
ค่ะ
อ๋อเรียกว่าชอเนาะ
ค่ะ
ช่อดัว
ชอดัวก็คือทัพพี
ใช่
อืมชอดัวครับ <laughs> โอ้โห ครับ อ๋อสาวๆจะเอาข้าวมาลวกกันก่อนลวกกับน้ำร้อนแบบนี้เลย
เออ
ครับ ครับ
我没钱了，没钱等待，
อ๋อแบบนี้นะครับนะ
我没买不回了。
อืม
เอาหาจอดูน้องก็เอาทำไมเขาไงอ่ะ
ชอบทัพพีมากเลยอ่ะครับ
น้อง
อันนั้นน้องน้องไม้บอกเมื่อกี้อะไรนะพี่ลืมไปละ ทัพพีอ่ะ
ช่อดัว
ชอดัวชอดัวนะครับนะเดี๋ยวสักพักหนึ่งพี่ก็จะลืม
เวลามีจำกัดค่ะทำอะไรต้องทำให้มันเร็วค่ะ
<laughs> ครับ
เน้นใหญ่ๆอยู่
ชอดัวเนาะอืม
สู้เออสู้ให้ด้วย
พอต้มแบบนี้เสร็จเสร็จแล้วก็จะเอาไปนึ่งต่อใช่ไหมครับอืม เรียบร้อยครับ ครับ
อันนี้ทำให้คนที่มา
ในงานนะ
ในงาน
ครับนี่จะทำเยอะนิดนึงครับ
ว้านี่ดวงมาเหรอ
อ๋อสักพักหนึ่งก็จะมีที่คนข้าวนั่นก็คือมีชื่อเรียกว่า
ดัวค่ะ
ดัวเหรอ
จ้าดัว
จ้าดัวอ๋อ ต้องคนแบบนี้เลยครับ สังเกตไซส์กระทะกับเทียบกับตัวน้องๆก็จะรู้เลยว่าทำใหญ่ทำเยอะมากนะครับเพื่อที่จะเลี้ยงแขกภายในงานนะครับ
ต้องคนตลอดนะครับ มันจะติดหม้อ
ครับ
ต้องคนไปยันข้างล่างเลยค่ะ จะได้ไม่ติดหม้อนะคะ
ครับ อันนี้คือที่กองข้าวนะโอ้โหใหญ่มาก
เมื่อสไลด์ตอนนอก
อ่ะล้างก่อนครับ
อ่ะเมื่อใช้ชุดยี่ห้อมันล็อกสไลด์ก็
นี่ กองข้าวนะครับ
ตัวสิมาได้ล็อกสไลด์เออ สไลด์
ซาจิ
เออย่อมา
ซาจิ
ค่ะ
ตาจี
ก็คือที่กองข้าว ครับใหญ่มากเลย <laughs> กระชอนยักษ์นั่นเองนะ
กระชอนยักษ์ อันนี้ถ้าพียักษ์
ค่ะ
ครับ
ยักษ์จริงเท่าศีรษะเลย
ครับโอ้โห
ใหญ่มากเลยค่ะ
ครับอลังการงานสร้างนะครับภาชนะเขาดูแปลกตาดี
ใช่ไม่เคยเห็น
ครับ
โดยเฉพาะอันนี้
ใช่
แค่น้องแค่โต
ใช้แป้งนวดนวดแบบนี้เลยครับ
เจ้าก็เจ้าดิก็เจ้าเออไม่ได้รอเดี๋ยว เราจะใจตู้ไม่รู้จะใจก็โดนน้องให้เจ้านั่นก็ อ๋อขนมหวาน
อ๋อขนมหวานอ๋อโอเคครับ เอาเป็นขนมหวานเหรอทำทำอะไรกินครับเป็นเมนูอะไร
ขนมหวาน บัวลอย
บัวลอยอ๋อไม่ใช่ข้าวเปี๊ยะเป็นบัวลอยนะครับ อ๋อนวดแป้งก่อนนะครับ
โอ้ใช่ไหมใช่ไหม
อืม ครับ ครับฝั่งนี้ก็เตรียมผลไม้ครับแตงโมครับ ฝั่งนี้ก็มาสับเนื้อหมูกันเรื่อยนะครับ
ข้าวสุกแล้วใส่ถุงนะคะ
哎么我我们早了都没到大哎，容易喏，这煮到。
บัวลอย
ใส่น้ำเย็นให้มันให้มันเป็น เม็ดๆก่อนอ่ะ
อ่าโอ้ต้มสาคูนะคะทำของหวานเนาะ แตงโมหวานหวานขอบคุณค่ะ
ไอ้นั่นนอนในรีหมอเออ แม่จูเออไอ้นั่นนอนในรีหมอ
你还你还你还做些我喏，我么多点中中的洗手洗手皮。
ส่วนนี้หมูทอดนะคะต้องหมักเครื่องก่อนเนาะ ทอดตับใส่ขิงนะคะ หอมๆเลยค่ะ เอาเอาขิงลงก่อนเนาะตับยังไม่ได้ลงเนาะ โอ้ เสร็จเรียบร้อย ทอดหมูนะคะ ใส่น้ำมันหมูเนาะโอ้ ทำไมมันกระด้างอากาศเย็นเนาะตอนกลางคืน อ้อ
อากาศเย็นมันก็จะเป็นก้อน
ค่ะ บางที่ก็ไม่ใส่น้ำมันนะคะคั่วแบบนั้นเลย เนาะน้ำมันในหมูมันจะออกมา แต่ที่นี่ใส่น้ำมันนิดนึง
ครับลาบม้งที่นี่ไม่เหมือนลาบบ้านเรานะเห็นเขาบอกว่าจะเอาหมูอ่ะไปคั่วให้สุกก่อน
ค่ะ โอ้
เสร็จแล้วก็จะเอามาปรุงรส ใช่ไหมปรุงรสกลายเป็นลาบใช่ไหม
ค่ะ ใช่
เพราะฉะนั้นแปลกกว่าคนอื่นเนาะ ที่ที่บ้านพวกผมอ่ะ
ปรุงก่อน
จะปรุงเสร็จแล้วไปคั่วทีเดียวแต่ที่เนี่ยคั่วหมูเสร็จแล้วเอามาปรุงทีหลังโอ้ถือว่าแปลกนะ
โอ้
<laughs> ใช้ได้ใช้ได้
เรามาดูเครื่องปรุงว่ามีอะไรบ้างนะคะ
ครับครับ
ตับ
ตับทอดใส่ขิงนะครับ
ค่ะ
ว้าว
น่ากินมาก
อ่ะเดี๋ยวสาวๆลองชิมให้เพื่อนรับชมหน่อยครับมา
พี่สาวกินค่ะ
<laughs> ครับลองชิมดูนะ
ร้อนอยู่
ร้อนอยู่เป่าดีๆเป็นไงบ้างเอ่ย
ปรุงไหมปรุงรสไหม จืดๆ เคี้ยวอยู่
เคี้ยวอยู่ กำลังจะบอกรสชาติ
โอ้
<laughs> บอกรสชาตินานหน่อย
มันไม่เผ็ดนะเขาไม่ได้ใส่พริกนะแต่ว่า
เอาไม่ไม่ทอด
ถ้าก็อร่อยแล้วค่ะ
ชอบกินอ๋อเขาบอกก่อนสองสาวชอบกินน้ำจิ้มสามรสมากๆครับ
ถ้ามีน้ำจิ้มนี่แซ่บเลย
ถ้าเค็มอะไรอย่างงี้พอดีแล้วค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าชอบกินเผ็ดถ้าใส่พริกนิดนึงนี่
ครับหน้าตาใกล้ๆนะครับนี่ ทอดหมู
ทอดตับหมูค่ะ
ทอดตับหมูใส่ขิงนะครับ
ไปค่ะสาวๆพาพี่ไปดู ทำอาหารอีกนิดนึง ส่วนมากใช้หมูทำนะคะ สาวๆบอกว่ามีเขาทำอะไรคะ แกงอะไรเอ่ย อ๋อต้มต้ม ต้มจืดเนาะ
ค่ะใส่ใบมะกรูดด้วย
ต้มยำ ต้มยำแน่นอน
ใช่ค่ะใส่ใบมะกรูดด้วย ใส่ค่ะ
ฝั่งนี้ทอด แต่น้ำมันออกเหรอคะน้ำมันออก โอ้
ขอเด้เจ้าหมูไว้ชอบค่ะ
ทอดหมู
อ๋อ
<laughs> โอ้บัวลอยขาวๆเลยค่ะ นุ่มๆเลยนะคะ อืม อ๋อ
เพราะว่าของคนเมืองนี่จะจะปั้นเป็นรูปตัวหนอนใช่ไหมคะบัวลอย
แบบนี้แหละค่ะ
อ๋อ
อันนั้นเป็นของแข็ง
อ๋อ
ใส่น้ำตาลใส่กะทิเหรอคะ
จ้ะใส่น้ำตาลกะทิแล้วก็เอานี้ใส่เพราะว่าอันนี้สุกแล้ว
อ๋อ มุมนี้เป็นน้ำเชื่อมนะคะ ลาบน้ำตกดิบใส่อะไรบ้างครับนี่ เห็นแวบๆอ้อเห็นมะนาวใช่ไหมครับ ซอยมะนาวหอมแดงเนาะ แล้วก็ผงลาบน้ำตกนะ โอ้หมดเลยเลยครับ ใส่กับ ขึ้นช่ายหอมแดงนะคะ ต้นหอม คล้ายๆลาบอีสานเหมือนกันเนาะ ค่ะ อ๋อ เติมเลือดแบบนี้เลย โอ้ปีบเกยเห็นเห็นเนอะ ไม่เคยเห็น หมักหมูค่ะ เอาไปทอดเหรอคะ โอ้ใส่นมด้วย อร่อย
ครับช่วงยุคโควิดชาวบ้านก็จะห่ออาหารเป็นถุงๆแบบนี้นะครับเพื่อให้ชาวบ้านมาหยิบไปกินตามโต๊ะของตัวเองนะครับ ครับหลังจากที่ลาบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเอาหมูมาคั่วนะครับ ฝั่งนี้ทอดหมูนะครับ อันนี้ทำอะไรครับนะครับ
ต้มยำ
อ๋อต้มยำต้มยำหมูนะโอ้ ครับนำหมูมาทำให้สุกก่อนนะครับ เมนูแล้วครับลาบหรือเปล่าครับ อ๋อลาบครับ
นมหวานบัวลอยเนี่ย
อ๋อบัวลอย โอ้โหใส่ใบเตยเพื่อความหอมนะครับ ครับ ชอบทัพพีมากเลยครับ <laughs> ใหญ่มาก รวนหมูคั่วหมูจนเริ่มสุกแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปทำลาบกันต่อนะ ไปปรุงรสครับ สุกแล้วเดี๋ยวเราจะผสมลาบกันต่อนะครับ
อืมอืม อืม มันแห้งแห้งแห้งไปเนอะ
ครับ
งั้นมันแข็ง
คล้ายๆลาบอีสานเหมือนกันเนาะ
คือจริงๆแล้วมันเราทำแบบธรรมดาธรรมดา
ครับ
เพราะมัน ยังไม่มีสุกเนอะ
ครับ เดี๋ยวลองมาดูหน้าตาเนาะครับ
ครับโอ้ชิ้นใหญ่เกินไปอ่ะ
โอ้
<laughs>
ใส่หนังเข้าไปนะครับ
มันมันใหญ่เกินไปอ่ะ
ครับ
ใหญ่เกินไปไม่อร่อยอ่ะ
<laughs>
แล้วก็น้อยด้วย
ต้องเล็กกว่านี้เนาะ
จะเล็กกว่านี้แล้วก็เยอะๆ
แล้วก็เยอะกว่านี้ครับ
อืมนี่มันไม่พอ
ครับมาผสมคลุกเคล้าก่อนนะครับ
เมื่อกี้ให้หนุ่ม
เพิ่มเกลือนะครับ อืม ผสมพริกลาบ
ชี波小
โอ้ยหอมๆเลยครับ
ที่
ว้าวบัวลอยมาก่อนนะสาวๆครับ
เอาเยอะไหม เอาก่อน
อะไรครับ อ่ะน้องพึ่งกับน้องไม้จัดของหวานก่อนละ เป็นไงบ้างเอ่ย หวานฉ่ำ
บัวลอยใส่
ครับ อื
สาคู
ม สาวๆก็จะชอบกินของหวานนะครับ ช่วงตอนผสมลาบครับ
กะกะ
ครับ
กะกะเนาะ
ผมก็ก็ตบ
คลุกเคล้าไปเรื่อยเริ่มหอมละ
ผม
ครับ
ผมก็ตกขวาให้ก็ตกขวาให้ ก็ตกหัว
ชูรสเข้าไปนะครับ เพิ่มพริกเข้าไปนะครับ
ชิมก่อน
เพิ่มความจัดจ้านหน่อยนึงครับ
ชิมให้เค็มไปให้เจ มันเอาเค็มไหม มันไม่เค็มก็
ใส่ผักชีต้นหอม
อร่อยแล้ว
อื้อหือ น้ำลายไหลแล้วครับ
แล้วก็ อันนี้ใส่เลยๆไปแล้วก็คั่วต่อ
หอมแดงครับหอมแดงซอยซอยไปนะครับ
คั่วต่ออีกทีนึง
ครับ
โอ้อร่อย ถ้าชอบมะนาวก็บีบมะนาวใส่นะคะ
ครับ
ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่เนาะ
อืมใช่ถ้า
แล้วแต่คนจะชอบเปรี้ยวหรือ
แต่เรานี่แหละ
ใช่
ไม่ชอบครับ
ใส่น้อยนึงหอม
ส่วนมากส่วนมากคนจะชอบชอบ
ครับ อืม อันนี้คือเป็นอันเสร็จพิธีใช่ไหมครับ
ฮะ
เป็นอันเสร็จแล้วเนาะ
เสร็จแล้ว
ใช่
อ๋อเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เสร็จแล้วก็
พร้อมเสิร์ฟ
เอาไปเอาไปเสิร์ฟ
ครับกินกันได้เลยนะโอ้โหนี่คือ ลาบชาวม้งที่ทำกันให้เห็นกันตรงนี้เลยนะครับ อ่ะเพิ่มผักชีไปหน่อยนึงครับต้นหอมผักชี สีสันน่าทานแล้วนะ
หอม
ครับ
พอดีแล้วเนาะ
พริกลาบพริกอะไรแตะจมูกครับเครื่องน่าจะโอเคแล้วนะครับ อ่ะฝั่งนี้ก็มาตักข้าวใส่ถุงกันก่อนนะครับ <laughs> เนี่ยฝั่งผู้หญิงนะครับ โอ้ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับสามัคคีนะครับ ใส่ข้าวเป็นห่อๆกันแบบนี้นะครับ
กูนี่ว่าเราก็เสีย
<laughs> ครับ มีเมนูหลักนั่นก็คือลาบสูตรชาวม้งนะครับ แล้วก็มีต้มแซ่บหมูนะ แล้วก็มีอ่า
ต้มผัก
ต้มผักใส่หมู
ต้มจืด
อ๋อ ครับผักกาดใช่ไหมครับ ครับ ช้อนเลยจ้ะช้อนเลย ขออนุญาตชิมลาบหน่อยนะครับเมื่อกี้เห็นปรุงแล้วแบบน่ากินมากครับ
แอบใส่มะนาวไปนิดนึง
ครับ กินครับ อืม
แซ่บ
ลาบไม่ธรรมดาครับอร่อย
ลาบอีสานแต่ใส่พริกลาบคนเมืองนะคะ
ไม่
สูตรของชาวม้งเนาะ โอ้
คือเป็นสูตรสูตรลาบอีสานแต่ว่าใส่พริกลาบผสม
ผสม ไม่ได้สูตรเลยผสมผสานนิดนึง
สูตรนี้อร่อยนะ
ค่ะ
อร่อยมาก
ลาบอีสานเขาใส่ข้าวคั่วหน่อย
ครับ
ไม่ใส่พริกลาบนะคะ
ครับ โดนใจเบทิปครับเบทิปชอบแบบนี้แหละรสชาติอร่อย น้องไม้สดสดอะไรจ๊ะ
โอ้
<laughs> สดอ๋อสดต้มแซ่บนะ อืม อร่อยจ้าอร่อยไหมนะ นะ
มันไม่เผ็ดเนาะ
อืม
มีเผ็ด
ครับ น้องพึ่งคนชอบกินเผ็ดนะครับ อ่าขอชิมต้มแซ่บหน่อย สดน้ำร้อนๆครับ เป็นไงบ้างลาบ ลาบอร่อยไหม อืม น้ำแบบจัดจ้านเลยครับต้มแซ่บ เมนูนี่เมนู ต้มผักนะครับ ครับ ชิมต้มผักหน่อย จะสังเกตว่า พอดีช่วงนี้เป็นยุคโควิดนะเขาก็เลยกินแบบโต๊ะใครโต๊ะมันเนาะเป็นแบบนี้เลยขออีกครับครับ
ค่ะใช่
อืม กินของแซ่บๆเสร็จแล้วมากินแบบ ต้มจืดอ่ะ ลงตัวมากเลยเนาะ เพราะว่าถ้าเผ็ดหมดอ่ะมันจะ มันจะเป็นรสชาติเดียวนะพอเรากินเผ็ดๆปุ๊บเรามากินแบบต้มจืดแล้วจะโล่งคอนะครับ เดี๋ยวหลังกล้องนี้ก็จะกินกันเรื่อยนะต้องขอบคุณพี่สาวเจ้าของบ้านที่พาเรามานะครับนะ
ขอบคุณนะคะ
ขอขอบคุณน้องไม้น้องน้ำผึ้งมากครับที่พามาชม งานแต่งชาวม้งเนาะแล้วก็ได้กินอาหารวิธีการทำและบรรยากาศที่แปลกตานะ ก็ยังไม่ไปไหนนะพิธี จะเริ่มในวันพรุ่งนี้นะครับ
วันนี้เป็นงานบ้านเจ้าบ่าวค่ะพรุ่งนี้เป็นงานบ้านเจ้าสาวนะคะ
ครับ ใช่วันนี้บ้านเจ้าบ่าวนะพรุ่งนี้บ้านเจ้าสาวก็จะมีพิธีที่ค่อนข้างจะแปลกตานะเดี๋ยวจะพยายามถ่ายทอดให้เพื่อนได้รับชมกันเรื่อยๆเนาะ
ค่ะ ใช่ คลิปที่แล้วเนาะเราถ่ายบรรยากาศงานแต่งมา
ยังไง
ขอบคุณค่ะโอ้เจ้าโอ้เจ้า
โอ้เจ้าโอ้เจ้าครับโอ้เจ้ากันต่อครับมา ครับนี่คนปรุงอร่อยมากคนนี้ครับนี่ถ่ายหน่อยถ่ายหน่อยคนปรุงอร่อยมากครับ
โอ้เจ้าค่ะ
โอ้เจ้าโอ้เจ้าครับ
ครับครับ
ปรุงอร่อยมากลาบอร่อยมากครับสุดยอด
มันเครื่องมันไอไออะไร
กะกะครับ
ที่ล่างมันน้อยไปจริงๆที่ล่างเยอะกว่านี้
กะกะ
โอ้โหนี่อร่อยนะ
นิดนึง
อ๋ออร่อยแล้ว
นี่อร่อยแล้วครับ
เลยใช่ไหม
กะแล้วครับกะกะ
ครับ พอดีว่าเปลี่ยนเวลาจะไปบ้านเจ้าสาวตอนสี่โมงนะครับสาวๆก็เลยพากันมากินข้าวโป๊งจอก่อนเนาะ อันนี้ขายไงครับข้าวโป๊งจอนะครับ ครับ
ต่อเจี๊ยหนึ่งเก่า
อ๋อ
สิบห้ากับยี่สิบบาท
อ๋อสิบห้ากับยี่สิบบาท
ก่อน
ใช่ไหมข้าวโป๊งจอใช่ไหม
ลูกชิ้นด้วยจ้า
อ่ะ
ของหวานด้วย
ครับ
นี่แป้งซื้อมาหรือว่าผสมคะ
มะม่วงด้วย
แป้ง ซื้อมา
ซื้อมาครับมา มาอุดหนุนก่อนครับโอ้มี ไส้กรอกด้วย <laughs> ฮอทดอก มีน้ำนะครับพอดีว่าช่วงตอนรอที่จะไปบ้านเจ้าสาวนะโอ้โอ้ลมปิวหลังคาปิวแล้วสาว <laughs> ครับ โอ้พายุเข้าเฉยเลยครับมา
สาวเลยค่ะสาว
ครับโอ้ลมลมลมมาแล้วอืม อืมอืมอืม สรุปคงนี้กินอะไรครับ
กินลูกชิ้นทอดกับข้าวโป๊งจอแล้วก็ของหวานแล้วก็มะม่วง
ครับ อ๋อ ช่วงตอนรอนะเราจะไปสี่โมง
กินทุกอย่างเลยมะม่วงโลเท่าไหร่คะ
อันนี้อันนี้มันนุ่มแล้วอ่ะ
โลละสิบห้าบาท
เลือกเอาค่ะ เอาเอาถุงมา
อ่ะอุดหนุนก่อน
ขอถุงได้ไหมจ๊ะ
เออข้าวโป๊งจอนะครับสิบห้าบาทยี่สิบบาทเนาะ
เป็นมันเหรอ
ครับ อัดเข้าไปเป็นแท่ง แล้วบีบเข้าไปเป็นเส้นนะ โอ้ฝนก็ใกล้ตกแล้วเนาะนี่บีบแบบนี้นะครับ โอ้ลมลม อย่าเพิ่งตกนะฝนขอกินข้าวโป๊งจอก่อน ขอกินของอร่อยก่อนนะครับ <laughs> ครับ อ่ะใส่ผักเข้าไปละ
อืมพายุมา
กินข้าวโป๊งจอท่ามกลางพายุครับ
พอดีว่าบ้านเจ้าสาวอ่ะ รอเลิกยามสี่โมง เรามาตั้งแต่เจ็ดโมงเนาะเดี๋ยวดูก่อนนะพายุมาพรุ่งนี้อาจจะไปเก็บรายละเอียดให้ทีทีเดียวนะคะ
ครับ โอ้อร่อยมากเลยอ่ะ
อร่อยมาก
น้องไม้ปรุงให้อร่อยมากเลยอ่ะน้องไม้
น้องไม้ปรุง
อร่อยค่ะ
กะกะ
นะคะ
อืมพายุ
อ่ะเป็นการกินข้าวโป๊งจอที่ค่อนข้างจะ adventure นะครับนู่นหลังคาปลิวเลย โอ้ หลังคาแม่ค้าปลิวเลยครับ <laughs> อ่ะ
รอเลิกเลิกยาม
อร่อยไหมจ๊ะสาว
ใช่ค่ะ
อร่อยครับอร่อยไหมจ๊ะ
ครับ พี่สาวอร่อยไหมครับ
อร่อยค่ะ
ครับ อืมได้ ฝนตกแรงมาก เหมือนจะมีลูกเห็บด้วยนะ
ไอ้น้องปัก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  นั่นนะขาวๆนั่นน่ะ เดี๋ยวรอมันเยอะๆก่อน
เอาลูกเห็บตก
นั่นทำไมเจอละ
อ๋อเจอแล้วไหนดูหน่อยอ่าลูกเห็บ โอ้ สุดยอดมาก <laughs> ครับ โอ้โหฝนยังไม่หยุดตกอีกนะครับ
ยังไม่หยุดอีก
เราตัดสินใจว่าจะไปดูเขากินไก่เลยนะ
ใช่นี่ยังบอกเลย
ครับ อ่ายังไม่ออกนะครับอ่ะก็รอกันก่อนนะครับ
อยู่เหรอยังเจ้าบ่าวเจ้าสาวยังอยู่เหรอ
รถคันนั้น รถคันนั้นไงคะ หนูไปแล้ว
แต่ว่ามันได้นะเขาน่าจะรอฝนหยุด
ฮะ
ครับหลังจากพายุฝนผ่านพ้นไป สาวๆเป็นไงบ้างจ๊ะนอนหลับสบายไหมในรถ <laughs> ครับพอดีว่า
สบายค่ะ
พิธีต่อจากนี้คือเขาจะไปบ้านที่อ่าไปบ้านเจ้าสาวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะทำยังไงต่อครับ
ก็คือระหว่างทางที่เราไปบ้านเจ้าสาวนะคะ เราจะต้องเอ่อกินไก่ค่ะกลางทางที่ไปบ้านเจ้าสาวไม่ว่าจะใกล้หรือไกลรวยหรือจนนะคะ เราต้องกินตอนขาไปและขากลับเลยค่ะ
ครับ
ซึ่งขาไปบ้านเจ้าสาวเนี่ยต้องกินข้าวระหว่างเอ่อข้างทางค่ะ คือกินไก่ค่ะ
อืม ครับ
กินไก่แล้วก็คนที่เอ่ออะไรนะผู้นำผู้นำทีมสู่ขอเลยนะ
แม่กง
แม่กงค่ะ
แม่กง
เขาจะแบบเขาจะเขาก็จะถือร่มไปด้วยค่ะแล้ว
อืม ครับ
ใช่ค่ะ
เขาก็จะกิน
อืม
กินไก่กัน
อ
ใช่ค่ะกินืไก่กันแล้วก็ถ้วยช้อนจานชามอะไรก็ต้องพร้อมหมดมีดอะไรก็ต้องมีหมดค่ะถ้ามี
มครับ ครับ อืม
ถ้ามีไม่ครบเนี่ยบ้านเจ้าสาวจะปรับค่ะถ้าไปถึงแล้วมันไม่ครบนะคะ
ใช่ค่ะ
ปรับปรับด้วยเป็นเงินใช่ไหมครับ
เป็นเงินค่ะ
อืมเป็นวิถีเป็นประเพณีของคนที่นี่นะ
ใช่ค่ะแล้วไก่ก็ต้องกินให้หมดด้วยนะคะแล้วก็มาดูขาไก่
ครับ
เพื่อที่จะเอากระดูกกลับมา
ทำใน ใช่ค่ะ
อ๋อโหพิธีกรรมนี่คือละเอียดยิบเลยนะ
ดูค่ะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งเมื่อกี้นี้เรารอแล้ว ปรากฏว่าฝนหยุดตกแล้วก็นอนรอในรถ
ใช่ค่ะ
แล้วพอดีว่าทางญาติก็ส่งสัญญาณบอกว่าทาง พ่อแม่เจ้าสาวยังไม่กลับมา
ใช่ค่ะ
เราก็เลยรอต่อไป
ใช่ค่ะหลับรอ
แล้วปรากฏว่าพอตื่นมาปุ๊บเป็นไงบ้าง
ไม่เจอ
รถหายไปแล้วค่ะ
<laughs> ไม่เป็นไรจ้ะ แต่ก็ถือว่าได้สัมผัสอ่าเขาเรียกว่านะประเพณีการแต่งงานของชาวม้งที่แปลกตาสำหรับพวกพี่มากนะ
ค่ะ
ซึ่งพวกพี่ก็ได้ถ่ายทอดครั้งแรกในช่องเบียร์ทริปเลย
ค่ะ
ไม่มีอะไรละก็จะไปต่อในวันพรุ่งนี้
ใช่ค่ะ
อืมน่าจะประมาณนี้นะยังไงต้องขอบคุณน้องไม้น้องน้ำผึ้งมากเลยนะที่
ค่ะ
พาพวกพี่มาสัมผัสอ่าพิธีกรรมที่แปลกตางานแต่งของชาวม้งเนาะ
ค่ะ
ซึ่งหาดูได้ยากมาก
ใช่ค่ะ
แล้วก็วันนี้เราอยู่กันทั้งวันเลย
ทั้งวันเลยค่ะ ตั้งแต่เจ็ดโมงจนถึงตอนนี้
ตอนนี้
จะหกโมงแล้ว
ตอนนี้ห้าโมงครึ่งแล้วนะ
ห้าโมงครึ่งแล้ว
ครับเดี๋ยวให้น้องๆพักผ่อนเนาะ
ค่ะ
ค่ำคืนนี้น่าจะหลับสบายละ
ค่ะ
<laughs> แล้วก็ไม่น่าเชื่อวันนี้ฝนตกเลยนะ
ใช่ค่ะบรรยากาศน่านอนมากเลยค่ะ
ครับ
ฝนตก
ใช่ เดี๋ยวเราก็พักผ่อนแล้วพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่
ค่ะ
ครับยังไงขอบคุณทั้งสองคนมากๆครับย้อจงอ้วเจ้าจ้าครับบ๊ายบายครับโอ้โห
ค่ะขอบคุณค่ะ บ๊ายบา ย